Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกุมขบวนการตัดไม้ข้ามชาติได้1คน เป็นชาวกัมพูชา พร้อมอาวุธสงคราม ปืนอาก้าหรือ AK-47 เลื่อยโซ่ยนต์ ไม้แปรรูป ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ 2 ชุดลาดตระเวนเชิงคุณภาพสมาร์ทพาโท เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จังหวัดศรีสะเกษสนธิกำลังกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า สามารถจับกุมชาวกัมพูชาได้1คน ชื่อนายเหงินโสเวยอายุ 50 ปี อาศัยอยู่บ้านภูมิโอกะยุง ตำบลคุ้มตอเปียงไป อำเภอศกอันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ประเทศกัมพูชา ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้ตะเคียนทอง 35 ท่อนทับแผ่น ปริมาตร 2.83 ลูกบาศก์เมตร อาวุธปืนอาก้าหรือ AK-47 แบบพับท้าย 1 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน 6 นัด เลื่อยโซ่ยนต์ 1 เครื่อง เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ผิดตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์ พ.ศ. 2545 ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 ผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 ตามประมวลกฎหมายอาญา ฐานต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน เหตุเกิดบริเวณป่าทางทิศตะวันตกพระลานจาก ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ทับซ้อนเขตป่าถาวร ตามมติคณะรัฐมนตรี ป่าฝั่งซ้ายห้วยศาลา ท้องที่ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 200 เมตร เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์